สวัสดีครับผม GR13 วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะวันนี้มี mod ที่น่าสนใจเลยนะเป็นเวอร์ชัน 1.16.5 นะเป็น mod ที่ สำหรับใครที่เคยดู Squid Game นะก็น่าจะรู้กันอยู่นะมันมีเกมหนึ่งเว้ยที่ ให้เราเนี่ย เดินถ้าเราเดินเนี่ยเราจะโดนยิงใช่ไหม เราต้องไปถึงเส้นชัยแล้วผมทำ minimap แล้ว พอทำ minimap เสร็จปุ๊บ เราต้องมี คนแสดงคนแสดง นะทุกคน เปิดกล่องมาเจอนี่ครับม็อบนะฮะที่มีด้วยกัน 1 2 3 4 4 ใบไข่ด้วยกันนะแต่ละใบเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างมาดูกันครับจึ๊บเอ้ย นะครับเราเจอ ผู้คุมนะครับเป็นหน้ากากตัวโอเลยครับหน้ากากวงกลมแล้วก็ ผู้คุมที่เป็นสามเหลี่ยมนะ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ต่อไปก็ผู้คุมที่เป็น สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะครับนี่เห็นไหมเฮ้ยคมหันหน้ามาหน่อย ไอ้ผู้คุมบ้า หันหน้านี่โอเค ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมจะลองสู้กับผู้คุมทั้ง3คนก่อนว่า มันจะสู้เราได้หรือเปล่าที่แต่งตัวแบบเกือบฟูเหลือหมวกอะ ให้ผมได้โชว์หน้าหล่อๆสักหน่อยละกันประมาณนี้ โล่ด้วยไหมโอเค โล่ พร้อม ทีนี้ก็ เกมโหมดออกนะ สลัดความเป็นพระเจ้าออกไป Survival โอเค ทีนี้ครับผมหาผู้คุมก่อน เอาผู้คุม วงกลมก่อนเลยตีเนี่ย เฟิร์นข้าวลูก easy เราจัดการผู้คุม วงกลม สามเหลี่ยมมาดิ นี่ตีเหรอผู้คุมวอฟเฟิลกันมันสวยอุ้ยผู้คุมตีแรงมากแต่ว่าโดนวอฟเฟิลกัดเป็นที่เรียบร้อย เราได้บล็อก emerald แล้วเหลือผู้คุมสี่เหลี่ยมนี่แน่มาดิ แล้วไงเฟิร์นกัดมัน สวย easy ได้ ไม้ด้วยนะ ไม่ <laughs> รู้เหมือนกันเอาไปทำอะไรประมาณนี้ โอเคนอกจากผู้คุมแล้วเราจะมีอีกหนึ่งตัวละครนะ นี่ครับมันคือ ขอเป็นพระเจ้าแป๊บหนึ่งนะ Creative แล้วก็สร้าง รั้วขึ้นมา นี่รั้ว สาเหตุที่ผมสร้างรั้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวรอดู นี่โอเค โอเค ทีนี้ผมก็จะวางเจ้า ตุ๊กตา ร้องเพลงไว้ นะปื้ม นี่ครับ ก็คือเจ้าตุ๊กตาผู้หญิงคนนี้เนี่ย เวลามันหันหน้าไปทางไหนเนี่ยฮะมันจะมี damage ทางนั้นนั่นเองนะสำหรับใน Minecraft ทุกคนทีนี้เราก็จะวางผู้คุมไป โอ้ยเฟิร์นโดนเฟิร์นโดนเฟิร์นโดนเฟิร์นมานี่เร็วโดน damage แล้วลูก ผู้คุมยังโดนอ่ะเฟิร์นเตก นี่คือแค่สาธิตนะทุกคนนะเนี่ยเดี๋ยวเราผมลองไปลองเล่นดูนะครับว่าผมจะถึงเส้นชัยได้หรือเปล่านะ ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่ผมรอดอยู่เพราะว่าผมเป็นพระเจ้าอยู่ไงอ่ะเอาออกทุกอย่างเลยนี่เห็นไหมเอาออกหมดแล้วนะ แล้วก็ มาเลย Survival ไปครับ วิ่ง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 มาทำแล้ว โอเคไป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  ไปเอ้ยมันไม่ยิงมันโอ้ยโอ้เย่เย่โอ้เย่โอ้เย่ ทำไมเฟิร์นโอ้ยอุ้ยนี่ผมโดนแล้วผมโดนแล้วโอ้ยโอ้ยโดน damage ย้อนหลังโอ้ยผมหยุดยิงแล้วครับโคโอ้ผมโดนแหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วพี่ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เอ้าเอ้า